หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน คอมมานโดนิ่มๆ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 16 ใช้เวลาเพียง 15 นาทีเท่านั้นด้วยความชำนาญพื้นที่ของซินวา ก็สามารถนำชายหนุ่มหุ่นสเปกมาปรากฏกายขึ้นที่มุมด้านเหนือวัดโพทอง ซินวาสาวมงเปลี่ยนเครื่องแบบมาเป็นเครื่องแต่งกายพื้นบ้านยามเดินอีอ๋อกับหนุ่มทหารเสือพรานไทยในเครื่องแบบเช่นนี้ใครเห็นใครก็ต้องคิดว่าทหารรับจ้างกับเมียเช่ากะหรี่เก่าๆนั่นเองภาพเช่นนี้เป็นของคู่กันกับประเทศสงครามมีให้ดูอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันจึงไม่มีใครใส่ใจเป็นกรณีพิเศษ สองหนุ่มสาวคอเคลียคุกเคล้าเดินตามถนนสายหลักของเมืองเชียงขวางไปเรื่อยๆบรรยากาศในใจของซินวาเป็นสุขจริงๆแต่ในใจจ่ายุทธพงศ์อยากจะอ้วกอยากจะโอกอยากจะโอกนักรบไทยส่งเสียงโอกอากออกมาจริงๆจนได้เสียงดังลั่นซินวาหัวเราะชอบใจคิดว่านั่นคือการพลางตาภาษาชาวบ้านว่าคนเมาเคล้านารีแต่ของจริงๆแล้วจ่ายุทธพงศ์แสนจะคลื่นเหียนผู้หญิงหาอะไรวะขี้เหร่ชิบหายคิดได้แต่ในใจไอ้นั่นไงสายมินันเหมือน ไอ้เห็นแล้วเราหลบมุมนี้ดีกว่านักล่ารับจ้างคว้าข้อมือสาวมงให้ฉากแวบตามเข้าไปในพุ่มไม้เตี้ยข้างทางเลือกหามุมสำหรับตรวจการต่อเป้าหมายณลานที่มีแสงสว่างในระยะ 80-100 เมตรโนนสองมือสังหารชายหญิงนอนคว่ำพังภาพหลังแหล่งกำบังมองดูด้วยความกระยิมยิ้มย่องสินวาใช้กล้องส่องขยายช่วยในการสำรวจ ไอ้ขามีสมุนของมันด้วยกี่คนเดี๋ยวเช็คยอดก่อนเอางั้นเหรอสั่งมันเข้าแถวเลยดีไหมบ้าสิมีนันเหมือนสหายบุญเนียนสหายล่าสหายเนืองหว่าสหายโสดา5 คนพอดีเลยค่ะไอ้คุยอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ไปถามมันดูสิถ้าอยากรู้สาวมงยิ้มด้วยความพึงพอใจสถานการณ์ตึงเครียดขนาดนี้เขายังตลกได้แสดงว่าใจเขานั้นไม่ได้มีความหวาดหวั่นใดๆทั้งสิ้นสำนวนลีลาการพูดติดจะตลกแต่แววตาหาเป็นเช่นนั้นไหมจ่ายุทธพงศ์จ้องเขม็งอยู่กับร่างของเหยื่อสังหารหรือว่าสายตาเลยไกลต่อไปตามแนวถนนสู่ทิศใต้เมื่อกำหนดแผนการขั้นต้นได้แล้ว ซินวาถ้าเราออกไปเรียกสามล้อสักคันซินวาว่าคันไหนจะออกมารับเรามินอันเหมือนค่ะทำไมต้องเป็นมันด้วยคนอื่นไม่ได้เหรอถ้าเป็นคนประเภทชาวบ้านทั่วไปอาจจะเป็นสามล้อคันอื่นแต่ถ้าเป็นอ้ายเป็นทหารเสือพรานหรือไม่ก็ทหารอเมริกันต้องมินอันเหมือนหรือไม่ก็สมุนมันค่ะมันกะจะเก็บเลยใช่ไหมทั้งเก็บทั้งหาข่าวค่ะยิ่งเห็นว่าเมาด้วยมันชอบแน่ค่ะถ้าสำล้อคนอื่นแย่งผู้โดยสารล่ะมินอันเหมือนสั่งแล้วจะไม่มีใครแย่งแน่ค่ะเพราะมันเป็นหัวหน้าคิวที่นี่หัวหน้าคิวสามล้อเหรอซินวารู้ได้ไงสายลับเซ01แจ้งข่าวมาค่ะเซ01เหรอซินวารู้จักตัวจริงสายลับคนนี้ไหมไม่รู้ค่ะแต่เขาเป็นคนติดตามข่ายงานนี้มานานแล้วค่ะแจ้งเรามาตลอดเลยนะคะ จ่ายุทธพงศ์เริ่มจับเขาในสิ่งที่จ่าดาวเหนือไม่รู้ได้เป็นบางอย่างแล้วภาพสาวมงซัมเป่ากับสาวราววันนาปรากฏขึ้นในความรู้สึกตัดสินใจแทนหัวหน้าทีมไม่ได้ว่าระหว่างสองสาวนี้ใครเหนือใคร โอเคถ้าเราเรียกสำล้อ1คันต้องได้มินอันเหมือนแน่แล้วสมุนอีก5คนของมันล่ะทำไงถึงจะได้เราก็ต้องบอกมันว่าต้องการอีก5คันไปรับคนที่โน่นที่นี่แค่นี้รับรองหัวหน้ามันต้องเลือกสั่งเฉพาะลูกน้องมันแน่ทำไมซินวารู้ละเอียดนักล่ะทั้งหมดเป็นข้อมูลเป้าหมายจากสายลับเซ01ค่ะไอ้พวกนี้เวลาจะลอบสังหารฝ่ายตรงข้ามมันจะไปกันเป็นทีมเสมอซินวาเชื่อว่ามันต้องการสังหารเราสองคนแน่เลยค่ะ จ่ายุทธพงศ์ดีดนิ้วดังเปาะแผนการทั้งหมดถูกสรุปทันทีแล้วแจ้งข่าวทางวิทยุถึงแนวทางการปฏิบัติทั้งหมดจนเป็นที่เข้าใจ นักล่ารับจ้างกระซิบเบาๆข้างหูสาวมงที่หลับตาพริมจักกะจี้ก็จักกะจี้สุกก็สุกเนื้อตัวสยิวสยิวพิกลเราชวนกันออกเดินประคองสาวมงหุ่นเบ้อเริ่มเทิมส่งเสียงสำเนียงอู้อี้อ้อแอลิ้นไก่สั้นจุกติดลำคอตามแบบฉบับคนเมาเปียบ สำล้อสำล้อบอสำล้อบอไอ ต้องแกล้งทำเป็นเมาไม่งั้นเสียฟอร์มหมดยังไม่หันหน้าไปมองมันแต่ด้วยเชิงชั้นแห่งนักล่าอาชีพจ่ายุทธพงศ์รู้ตัวแล้วว่าสายตาพญาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ของมินอันเหมือนกำลังจ้องมองมายังเขาอยู่ยังไม่กระพริบแผนการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยงานนี้ไม่ต้องเรียกสำล้อคันไหนเพราะมินอันเหมือนแอบส่งซิกถึงสมุนทั้งห้าให้ตามมาแล้วอย่างช้าๆทิ้งระยะให้ห่างๆไว้ก่อน นักล่ารับจ้างกระยิมในใจไม่คิดเลยว่างานนี้มัจจุราชจะดลบันดาลให้อะไรๆมันเข้าล็อกจนดูเป็นของง่ายไปซะหมด มันแน่เลยมึงไอ้มินอันเหมือน ผ่านพ้นม่านสายตาทั้งห้าเป้าหมายไปได้นักล่าเตรียมเลี้ยวเข้าประตูวัดเหมือนคนสัมสอนไม่เลือกที่เอาแม้กระทั่งวัดเป็นแหล่งเสพกาม แวบหนึ่งของสายตาขณะแกล้งหยุดทำเสียงโอกอากนั้นจ่ายุทธพงศ์เห็นชัดเจนเลยว่าไอ้ห้าคนนั้นกำลังตามมาเป็นคาราวานถีบเรียงลำดับอย่างมีระเบียบผิดธรรมชาติที่สามล้อมักเร่งรีบแย่งคนโดยสาร นักล่ารับจ้างรู้แล้วว่าควรเดินแผนการต่อไปอย่างไรดี สายลับเวียดกงย่ามใจคิดว่านี่คือหมูสยามเหยื่ออันโอชะที่เคยสังหารมาแล้วนักต่อนักโดยหารู้ไม่ว่าหมูที่มันหลงผิดคิดตามมานั้นแท้จริงคือสิ่งร้ายแห่งสนามรบ นักล่ารับจ้างกับมงขมูขี่ฉากหลบเข้าเขตวัดไปแล้ววัดลาวยากจนไม่มีรั้วแต่รวยร่มไม้ดังนั้นความมืดในวัดจึงมืดกว่าความมืดนอกวัดมองเห็นห้าเหยื่อสังหารอย่างชัดเจน พวกเราออกมาได้แล้ว ออกมาทั้งหมดนั่นแหละตอนนี้เพื่อนเรา5คนรอที่ประตูวัดนี่แล้วอย่าลืมพรางตัวให้ดีนะเว้ย จ่ายุทธพงศ์แอบกระซิบเสียงอย่างแผ่วเบากรอกลงไปในวิทยุยามหันหลังให้เหยื่อสังหารไม่นานนักปรากฏเสียงคนโอกอากมาให้ได้ยินจาก1เสียงเป็น2เสียง3เสียง4เสียงและ5เสียงจนครบกระจัดกระจายตามมุมมืดหลืบซอกเท่าที่มีสำหรับพวกหงีจัดเข้าไปอาศัยปลดเปลื้องอารมณ์ใครเหยื่อสังหารตื่นเต้นไม่รู้ว่าผิดหวังหรือสมคะเนตั้งใจไว้1กลายเป็น5จะเรียกว่าของแถมได้ไหม ไปเว้ยพวกเรากลับกันดีกว่าเว้ย ไอ้เล็กนำทีมส่งเสียงออแอพร้อมกับรั้งใบหน้าสาวคู่ควงเข้ามาจูบยังไม่อายจูบฟัดจูบฟัดเหมือนได้โอกาสอายอย่าจริงจังนักสิไหนว่าแกล้งทำเล่นยังไงเล่าปาวือสะเทินอายจริงๆใบหน้าแดงก่ำร้อนวูบวาบไปทั่วเรือนกายความปั่นป่วนในอารมณ์เมื่อครู่ระหว่างรอเวลาด้วยสัมผัสมือชายนั้นยังไม่จางหายเมื่อมาเจอซ้ำสองเข้าอีกควันกระเจิดกระเจิงจนจับทิศทางไม่ถูก สำล้อบอสำล้อบอ ปาเริ่มจ่อปากหลุมเตรียมกระโดดเมื่อ1 ใน 5ประชาสัมพันธ์ตัวเองออกมาฉะนี้แล้วมีหรือนักล่ารับจ้างจะเว้น กี่คันวะต้องการ5 คันมีพอไหมถ้าไม่พอไปเรียกมาอีกเดี๋ยวนี้เลย เสียงคนเมาจัดแจงแทนเพื่อน ได้อยู่ครับ5 คันพอดีไปบ่ครับไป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 ค่ายทหารอเมริกันนะเว้ย ไม่มีการเจรจาต่อรองเรื่องราคาหรือเส้นทางแต่อย่างใดเพราะทั้งสองฝ่ายปรารถนาเช่นนั้นอยู่แล้วจ่ายุทธพงศ์เกี่ยวแขนซินวาขึ้นนั่งคันของมินอันเหมินอย่างสมศักดิ์ศรีหัวหน้าเหลืออีก4คู่ตามมาติดๆด้วยมาดอำพรางอย่างแนบเนียนไม่ส่อแววให้เหยื่อสังหารจับพิรุธได้แม้แต่น้อย จ่ายุทธพงศ์ทบทวนรายละเอียดที่อ่านมาจากเอกสารประวัติเป้าหมายอีกครั้งระยะทางจากจุดนี้ถึงค่ายทหารอเมริกันเกือบ3 กิโลเมตรเส้นทางราบเรียบเรียงรายด้วยป่าละเมาะสองฟากทางเวียดกงมักดักซุ่มศัตรูขณะเดินทางกลับค่ายยามวิกาลเสมอถ้าโอกาสอำนวยมันเอาถ้าโอกาสไม่อำนวยมันไม่เอาจุดซุ่มนั้นควรจะอยู่ณระยะกึ่งกลางเส้นทางนั่นหมายความว่านักล่ารับจ้างจะต้องกำหนดจุดตายเสียเดี๋ยวนี้เลย สารถีหัวแดงใช้ความเร็วสม่ำเสมอไปเรื่อยๆท่ามกลางเสียงออแอออแอของคนเมากับเสียงวีดว้ายของผู้หญิงเมื่อถูกล้วงควักบีบและบี้ระยะห่างระหว่างคันประมาณ 10-15 เมตรไม่น่าเป็นปัญหาเมื่อ 11 มม. US Army ติดกระบอกเก็บเสียงถูกกระชับมั่นในอกเสื้อพร้อมแล้วเมื่อระยะทางผ่านมาได้เพียง1 ใน 4ทิ้งความจอแจของสภาพตลาดกลางคืนไว้ข้างหลังจนมองไม่เห็น จ่ายุทธพงศ์เริ่มแผนทันที เฮ้ยปวดเยี่ยวว่ะ สารถีชะตาขาดลดความแรงถีบปลีเข้าข้างทางเตรียมชิดขวา เสียงจ่ายุทธพงศ์ดังแรงจนได้ยินกันทั่วทั้ง5คันคันหน้าเตรียมจอดคันหลังก็เลยเตรียมบ้างเมื่อคนโดยสารร้องบอกเหมือนกันสามล้อทั้ง5คันเลยปิดระยะต่อเข้ามาจนเกือบจะชิดกันก่อนจะจอดสนิท เฮ้ยเยี่ยวเลยพวกเราเยี่ยว สัญญาณมรณะจากจ่ายุทธพงศ์ดังพอสำหรับการเริ่มงานให้พร้อมกันได้ 11 มม.กระสุนหัวตัดแล่นผ่านปากลำกล้องเกิดเสียงเพียงแค่ลมเป่ากดเข้าท้ายทอยเหยื่อสังหารเหมือนกันหมดเสียงร้องคนตายดังขึ้นเกือบจะพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายร่างที่นั่งสูงอยู่บนอานเสียอาการทรงตัวม้วนพับหล่นลงไปกองกับพื้นใต้ฝ่าเท้าตัวเองเสียงดังพิลึกไอ้คนน้ำหนักมากหน่อยถึงกับดังตึงดึงเอารถให้คว่ำตามลงไปด้วยคนโดยสารสองคนจึงต้องพยายามช่วยตัวเองแม้ทุลักทุเลก็ตามไม่ต้องซ้ำสองไม่ต้องตรวจสอบไม่มีวี่แววหูตาที่3 4มาให้เห็นไม่มีเสียงตะโกนร้องบอกคนอื่นเหยื่อสังหารทั้ง5ตายพร้อมกันอย่างเสมอภาคนักล่ารับจ้างคุกเข่ามองบาดแผลเห็นฟองเลือดปุดๆพุ่งออกมาแล้วหัวเราะฮือๆในลำคอไอ้เปียกต้องออกแรงผลักร่างนั้นให้หงายขึ้นเหยื่อสังหารของมันเป็นคนตายที่เจ็บตัวมากกว่าใครไอ้นี่ถูกแรงปะทะกระสุนจนหัวทิ่มล้มคว่ำทับแฮนด์รถก่อนจะปักดิ่งลงดินเจ็บมากหน่อยนะสหาย เป็นไงวะนิดยังไม่ตายหรือไงยังเลยพี่กระสุนแฉลบออกข้างแค่ถากสมองพะงาบพะงาบแล้วนี่หว่าเดี๋ยวก็ตายจ่ายุทธพงศ์เดินสำรวจผลงานกระทั่งไปถึงไอ้นิดเห็นลูกทีมนั่งพังภาพมองดูเหยื่อสังหารหายใจละลวยแถมกระตุกเป็นบางครั้งมือไม้เริ่มเกร็งลมหายใจขัดเสียงเลือดถูกฉีดออกมาจากรูบาดแผลดังปุดปุดแถมแทรกด้วยเสียงฟี่ฟี่เหมือนมีลมตามออกมาผีห่าเทวดาก็ช่วยไม่ได้เป็นไงบ้างอมนเกือบซวยแล้วไหมล่ะทำไมวะไอ้เหี้ยนี่สิพี่ตายหงตายห่าแล้วยังมีพิษสงอีกมันมีระเบิดซ่อนในตัวมันด้วยนะพี่มันผูกกระเดื่องไว้กับอานรถกะว่าถ้ามันต้องร่วงจากอานรถกระเดื่องต้องถูกดึงระเบิดทำงานไอ้นิดอธิบายพร้อมชี้ให้ดูหลักฐานโดยเฉพาะหมากแตก M26 ลูกในมือนั้นเอ้าแล้วมึงเห็นได้ไงวะเนี่ยตัวระเบิดไม่เห็นหรอกพี่ทีแรกผมเห็นแต่สายดึงกระเดื่องคำไล่ไปเรื่อยถึงได้เห็นนะพี่มันกะเตรียมสำหรับงานแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ยถ้ามันตายคนที่ทำมันต้องตายด้วยไง ต่อไปนี้ต้องระวังกันหน่อยแล้วว่ะไอ้ห่าสังหารศัตรูแบบประชิดตัวนี่เสียวๆดีเหมือนกันว่ะจ่ายุทธพงศ์หัวเราะเบาๆในลำคอเพื่อประชดชีวิตตัวเองทุกวินาทีทุกลมหายใจเข้าออกมีแต่ความตายมาลอยล้ออยู่ตรงหน้าแม้สภาวะที่ได้รับชัยชนะเหนือศัตรูแล้วก็ยังไม่ถือว่าปลอดภัย 100% หันไปทางไอ้เปียกบ้างเห็นประคองกอดมงใส่เสียยังไม่ยอมห่าง รู้สึกของมึงนี่จะท้ายสุดเลยนี่หว่าทำไมช้านักวะช้าๆได้พระเล่มงามพี่อะไรของมึงเฮ้ยของคนอื่นเขาเจาะท้ายทอยกันทั้งนั้นแล้วทำไมมึงเจาะขมับหรือว่าพลาดโถพี่มือระดับเปียกมีเหลือจะคำว่าพลาดอ่ะผมใจเย็นต่างหากให้โอกาสมันหันมาเห็นหน้าเราสักหน่อยก่อนมันก็แน่นะพี่หันมามองหน้าผมผมงี้ขำจนเกือบกั้นหัวเราะไม่อยู่ไม่รู้ว่าเหมือนผีหรือเหมือนอะไรแน่ทีแรกกะจะกดเขาแสกหน้ามันนั่นแหละพอดีมันหันกลับไปซะก่อนก็เลยได้แค่ขมับทายามอง ดีเหมือนกันกูว่าคราวหลังเราลองยิงกระดูกก้นกบมันดูหน่อยสิวะหรือไม่ก็แถวๆกระเบนเหน็บมันก็ได้พอโดนเข้ารับรองเอามาพาดแดกไปไหนไม่ไหวหรอกให้มันลงมาทรมานเล่นดีกว่างานหน้านะพี่ยังเหลืออีก5คนไม่ใช่เหรอ ว่าไงว่าตามกันนั่นคือนักล่ารับจ้างจ่ายุทธพงศ์หันมาทางซินไวอีกครั้งเห็นเธอทำโผล่อยู่กับร่างไร้วิญญาณของมินอันหมึนไม่รู้ว่ามีวัตถุประสงค์อะไร